นี่นะครับ ตอนนี้ถึงงานแล้วนะครับผม อำเภออิหยังเกาะ ภูเวียงนะครับ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง 40 ครับผม มาฮอดแล้ว พาไปถ่ายคลิปแหน่
ว่าค่อยมันแท้
หางมาเป็นบ่ เอา
ไปหาหม่องนั่ง
หาแล้ว
โอ้ เขามันค่อย โอ้
หางอูฐ ผู้ใดล่ะมาเฮ็ด
ฮะ
ผู้ใดล่ะมาเฮ็ดคักแท้ ค่อย ค่อยอูฐว่าซั่น
นี่ตายเพราะว่ามันเสียเขาเลย
เป็นได เป็นปูนเบิดเลยบ่ข้างหน้า
ลานปูนหมดเลย
มาถึงนานหรือยัง
นี่แหละ เพิ่งลงรถนี่แหละ
หรอ
เธอมารถอะไรเนี่ย
เอาเสียบกลาง
เธอมารถบัสเลย
ใช่
เออ
มีอะไรมาให้
รถบัสมีแอร์ไหม
มี
จริงเหรอ
มีของขวัญวันเกิดมาให้
เว้ย น่ารัก
เป็นของเล็กๆอ่ะ อยู่ในตัวนี่แหละ พร้อมหรือยัง
อะไรเล็ก
หลับตา โอ๊ย <laughs> หลับตาก่อน หลับตาก่อน
เดี๋ยวขอโฮมก่อนนะพี่
เออ โอเค โอเค
เป็นตัวเองเขาจะให้ของขวัญวันเกิดยังหลากหนาหลากหลัง
ของใครเนี่ย ของเขาบอก เอาจริงด้วย ใช่
น้องเอก
เขาเกิดเดือนเดียวกัน พี่นาโน่เกิดวันที่เท่าไหร่ 13 หรือ 14
14
14
น้องเอกเกิด 20
19
อ๋อ 19
อุ้ย เดือนนี้สิ อันนั้น วงเราเกิดเยอะ 16 ก็พี่เหนือ 19 น้องเอก 20 น้องหมิว พร้อมยัง
มิวเล็กเหรอ
ใช่ หลับตา
เฮ้ย พร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> เอ้ย คุณทำไมเป็นเหลี่ยม
อีกฝั่งหนึ่ง
ๆ จ๊ะเอ๋
ชอบหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า
ชอบอะไรที่มันเป็นเลี่ยมๆ แบบนี้เลยค่ะ
ที่แรกว่าสิซื้อสีทองให้ แต่ว่าอันนี้สวย
Pro Max
เพิ่นว่าทักไปถามมันแหม อิหยังก่อ เอื้อยใส่อะไร รุ่นอิหยัง เราก็เลยว่าซื้อสิซื้อติว่าซั่น
นึกว่าน้องจะซื้อมือถือรุ่นเดียวกัน
บัดนี้เพิ่นอ่านแล้วเพิ่นบ่ตอบ ก็เลยโทรไปหาพี่ป๊อปว่าเราใส่รุ่นอิหยัง
แม่นค่างานเยอะว่า
Happy Birthday นะพี่นาโน
ขอบคุณ
ปีนี้อายุครบ 18 ปีแล้ว
แต่หน้าผากแห้ง
อยู่ดีมีแฮงนะครับ มี FC หลาย ๆ เด้อ
มื้อนี้สิมานอนไหนครับเดี๋ยวนี้
บ่
เขาสิได้นอนวันนี้
ได้นอนอยู่หรอก
ซื้ออูมา
เออ ก็มีห้องน้ำด้านหลังก็ดีอยู่เนาะ
ดีอยู่
บ่ได้แล่นไปไกล สถานที่วันนี้ค่อนข้างโอเคเลยแหละ คิดว่า
บุญอะไร งานอะไรทำไมถึงได้ชมฟรี
ไม่รู้อ่ะ
เนาะ สงสัยเพิ่นถืกเลข
เป็นเสียวๆ อีกอะงานฟรี
เสียวแบบไหน
เสียวบ่ได้ทิป มื้อนั้นได้ 20 บาทเบิดคืน
เออ เออ
เออ แนมเบิ่งแต่หมู่เอาเงิน
มื้ออยู่อั่นกุดลังแม่นบ่
แม่น แนมเบิ่งแต่หมู่เอาเงิน
เลยสองสาม
อีหลี
ไปแข่งบ่ได้
เขาได้เบิดฉากแหม ไปออกไปหกคนนั่น บ่ได้แต่ผมผู้เดียว
คนสวย สวัสดีค่ะ
คนสวย
ก็ซื้อดนเอิ้น พี่ก็ซื้อดน
พี่ก็ซื้อดน
เดี๋ยว
ผู้สาวเรยา
จะถ่าย จะถอดเคสออก จะเปลี่ยนเคส คือตั้งแต่จะเปลี่ยนอยู่แล้ว เออ จะรู้ได้ไงว่าฉันอยากได้เคสใหม่ เพราะว่าเห็นไหม
นี่ก็ไปซื้อเคสนี่ไง
นี่มันเหลืองเห็นไหม
เออ นี่ก็น้องก็ซื้อใหม่เห็นไหมนี่
เคสมันเหลืองหมดแล้ว
น้องซื้อมาเหมือนกันนี่
ตั้งใจว่านี่หาแล้ว หาร้านแล้ว
เออ
หาร้านว่าจะนี่แล้ว
ให้ด้วยใจ
ขอบคุณนะคะ ให้แบบของที่แบบว่าเราจำเป็นต้องใช้พอดี
<laughs>
อยากได้พอดีอีหลี
สวยแน่นอน แต่จักนาทีแล้วนี่คลิปนะ
นี่ 6 นาทีแล้ว
ได้ 6 นาทีแล้ว ผู้ติดตามเพิ่นก็หมื่นละ แซงนุ่งแซงน้องละ
อันนั้นนี่ค่ะ หลังเวที
เต็นท์น้องเอกอยู่ตรงนี้นะวันเนี้ย
น้องอยู่ใกล้เต็นท์
นี่ไง
เต็นท์ต่อเลย
ซ้อไหน
ซ้อนนท์แบบนี้ ซ้อนนท์ก็ถึงแล้ว
เอาเหรอ หายอะไร ไอ้นุชสิมา
ซ้อนนท์ก็บ่เจอแล้ว
มันไกลเนาะ วง 1 กับวง 2 ห่างกันแค่กี่โล 30 กว่าโลเองเหรอ
37 กิโล
37 กิโล
ระเบียบอยู่บ้านฝาง
บ้านฝาง นี่
สาวน้อยอยู่หนองเรือ
เออ
ลำเพลินโชว์อยู่ภูเวียง
เออ
เอาสิ ไปสั้นกันเลยล่ะ
สิย่างไปเบิ่งหน้าเวทีก่อน
นั่งแมนไปดูแบบ
แผนกกางเต็นท์ด้วยครับ มุดติล่ะ มันจังขันง่าย มุดเข้าไป
โอ้ย จะนอน
ไม่ใช่ เออ มุดแล้วก็ยก เออ ป้า เต็นท์ไง ตาขาคือเป็นน้อยๆ อ๋อ วันนี้สถานที่เป็นปูนนะครับ เป็นปูนครึ่งหนึ่ง ผู้ใดมาไวก็สิได้นั่งปูนนะครับมื้อนี้ วันนี้ฟรีนะครับ แต่เอาคืออ้อมสังกะสี อาจจะติดโบ 20 บาทเล็กๆน้อยๆ สาดมาปูแล้วพี่น้อง ผมจะพาเดินไปดูนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ใส่แต่หมวก นี่จะพามาเบิ่งตุ๊กตาอันนี้ โตใหญ่แฮง โอ้ย อย่าบอกว่าแขนขาดนะ โอ้ คนทำอะไรกันครับ ดูแผนกคอน